เรามาจดบันทึกกันบ้างดีกว่า ว่าไลเคนที่เราตามหาเนี่ย สาวน้อยกระโปรงบานเนี่ยลักษณะเป็นไงนะครับ ก็เริ่มจากเราวาดขอบเขตของมันก่อน มันจะเป็นขอบเขตของมันส่วนมากก็จะเป็น โค้งๆเราก็ร่างเส้นโค้งนะครับกำหนดขอบเขตขึ้นมา แต่มันก็จะมีกลุ่มของใบของมัน เป็นกลุ่มๆเราก็ดูตามลักษณะที่เราเห็นนะครับ เราทำกันง่ายๆอย่างที่เราเข้าใจ ใครเข้าใจไงทำอย่างนั้น เมื่อได้กลุ่มโค้งๆแล้วนะครับ อย่างที่เราเห็นเราเข้าใจ ก็มาใส่รายละเอียด ตรงขอบนิดนึง รายละเอียดตรงขอบนี่จะเป็นหยิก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  เอาร่างด้วยดินสอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลงเส้นเพื่อให้เห็นชัดเจน ส่วนมากนะครับไลเคน สาวน้อยกระโปรงบานเนี่ยส่วนมากตรงกลางเนี่ยจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เหมือนตรงขอบก็คือมันคล้ายๆกับ เขาบอกว่ามันเหมือนดอกกระหล่ำ เราก็ทำ ดอกกระหล่ำลักษณะก็จะเป็น กลมๆเป็นดอกกลมๆที่ปูดๆขึ้นมา เราก็วาดเป็นรูปทรงกลมไว้ ตรงกลางมีมากมีน้อยก็แล้วแต่เท่าที่เราเห็นนะครับ มันจะเป็นจุดเยอะๆเลยแล้วก็ขอบมันก็จะหยักนิดหน่อย เหมือนดอกกระหล่ำที่เบียดเบียดกันมา พอเราได้ภาพรวมๆหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มลงเส้นนะครับโดยใช้ปากกา เราสังเกตดูนะครับขอบของ ไลเคนตัวนี้ จะหยิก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  เหมือนกระโปรง ฟูฟ่องของ สาวน้อยจริงๆเลย ตรงกลางก็หยิกน้อยหน่อย ตรงไหนที่มันเบียดกันมันก็จะเป็น เส้นที่ หยิกหยิก ขยุกขยัก แล้วก็มีจุดด้วยครับ เมื่อเราได้ลายเส้นครบแล้วนะครับเราก็จะเริ่มลงสีวันนี้ก็จะลองใช้สีไม้อีกที เราก็ลงไปเลย สาวน้อยกระโปรงบานเนี่ย เป็นสีเขียวอ่อนๆเราลงสีให้ทั่วอันนี้ง่ายครับใช้สี เขียวแค่ อันสองอันเท่านั้นเอง แต่แล้วเราก็ตกแต่งเงาตรงที่เป็นเงา ด้วยสีเขียวเข้มขึ้นมาอีกนิดหน่อย ตรงที่เป็นตรงกลางที่คล้ายดอกกระหล่ำมันจะนูนๆนิดๆเราก็ตกแต่งขอบด้วยสีเขียวเข้มขึ้นมานิดนึง ตกแต่งเงาอีกนิดหน่อย สีฟ้า อย่าลืมนะครับเราไป สำรวจธรรมชาติ เราก็ควรจะบันทึก ไม่ว่าจะเป็นคำพูดเป็นตัวหนังสือหรือเป็นรูป มันก็เป็นบันทึกของเรานะครับเราบันทึกไว้ ตอนนี้แหละครับ สาวน้อยกระโปรงบานไม่ยากเลย ง่ายๆ